เออหน้าที่อ่ะจบละไม่ต้องทำเหี้ยอะไรละ
Smoke's down. Stim beacon down.
โอ้โห
Careful now. Launching smoke.
Spike down B.
จะตายแล้ว รอเลยเต๋าจะตายแล้ว
อุ้ยโหด
One enemy remaining.
อุ้ย สุดท้ายละ ข้างหลังซ้าย เฮ้ย
เดินไม่เจอใครเลยโคุย
ไม่
ไม่รู้เขาห้ามคนสติไม่ดีบวชไม่ใช่เหรอวะ
มามาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอ้ยใช่แต่เขาหล่อนจริงไอเคอ่ะ
เย็นนี่ดู YouTube เยอะโอเมนไหนสัตว์
โอเมนเข้าไปแล้ว โอเมนอยู่ใน site นะ
เออ
One enemy remaining.
เข้าไปแล้วอยู่ใน site อยู่ใน site
อยู่ซ้าย
ขอ
ดู YouTube เยอะ
หลังมาหลังมา
เอาเลยเอาเลย
นายช็อต
เห็นรถหวานว่ะ
Spike B.
เห็น
Right here.
ดู YouTube เยอะไอ้สัตว์ตัวเนี้ย
ต้องดักใน smoke เว้ย
You are a true
รีคิวเลยอะ
แกนกำ
อุ้ย
แล้วไอ้เหี้ย
Launching smoke.
รอบนี้นำด้วยระเบิด
ปิดประตูกันเข้าไปแล้วนะเสียงวับ
Molly. Stim beacon down.
ไอ้เหี้ยเกือบตายแปะเองอยู่ข้างหลังเลย
See ya. My ult's ready. Open up the
เยอะไปหมด
Taken down.
โอ้ยใครอ่ะ
Last player standing.
เฮียแม็กหมด
รอนี่ดีกว่า
หน้าตาคนดูมองๆนะครับ ตัวเหลืองเลย
Launching smoke.
ว้าว
There they are.
ว้าว
Now we're cooking.
มาดิผมมาคือตายมึงที่อะไรเนี่ย โอ้
Stim beacon here.
เฮ้ย
Molly.
ปิดแม่งเลยไปเหี้ยปิดแค่นี้เองเหรอ
Down and out.
มีนะ
อยู่
One enemy remaining.
ตัวเดียว
สี่นัดพอ
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
ข้างบนวะแกหลอกแล้วจังหวะนี้
ครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อน
ไปเลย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 วัดใจ
ไหลยาวครับ
Clutch.
เฮ้ย
ใจไอ้เหี้ย
หนู
โอโนเฟก
อะไรครับนี้
What the fuck
ไอ้สัส
Smoke's down.
มาไหม
Stim beacon here.
มาอีกแล้ว
ปิดแม่งเลยมาดินรก
โอเมนรอวาร์ปะน่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง Phoenix เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
Fires out.
Spike planted.
ผ่านแล้ว
One enemy remaining.
โอ้
เหี้ยหัวแดง
สวยยิงกูโดนเฉยเข้าหัวด้วย
Launching smoke.
เย้วเหรอมาอีกปะ
ไม่มา
เอปะเนี่ย
Smoke's down.
เอเอเอ
เต็มเลย
กูเข้าแล้ว
เกโคจะตาย
Launching smoke. Stim beacon down.
Spike planted.
แล้วลูกซองไง
Molly.
Phoenix Phoenix อยู่ข้างในก๊อปหน้าก๊อปเลย Phoenix อยู่หน้าก๊อปเลย
ไปตัวหนึ่งนะ
แม่งจะยิง ผม
Last player standing.
มามามา เหี้ยต่อยจอยไว้ไม่เจ็ด
ว่าเปปะเนี่ยมีเสียงวะกอฟตรงเองอะ
เห็นแล้ว
Launching smoke.
กี่ตัว
Spike down B.
อ่า
คนลำใต้ติ่งกินหลากหลาย
Smoke's down.
ไม่มาเหมือนเดิม
ยังไม่ติดว่ะ
Smoke's down.
เอมีตัว
Open up the sky. Stim beacon here.
โอ้โหยัดแม่
มาแล้วเลย
Goner.
อุ้ยสวยจัด
เฮ้ยสายสายสาย สาย
One enemy remaining.
จะพิจา
เอาฐานมันฐานมัน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
แอบอยู่เหรอ
เออเอาอยู่ ไอ้เขาหัวโยก
ไอ้ มาดิ
ไอ้เขาหัวโยกมาแล้ว เอาจะพี่เลยแบบ
ใช่วะกูวะใช่
Launching smoke.
Feel the sun โอ้โหมา
Stim beacon down.
มาจะพิจาจะพิจา
เฮ้ยเหี้ยผมมีขึ้นมาแล้วนะก๊อฟ
One enemy remaining.
เฮ้ยมีตัว
ตรงไอ้ก๊อฟอ่ะตรงไอ้ก๊อฟ
โอ้ย
ครับ
ซ้อนสวยครับ
Smoke's down. Stim beacon here.
บีว่ะ
เอ
เอเอเอ
เอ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 
Spike planted.
แล้วจ้า
Molly.
ก็ระวังโดนไอ้นี่นะ
จะพิจารยิงได้ปะ เนี่ย
Launching smoke.
ยิงได้แต่มันจะได้ยินอะไรสวย
My territory, my
เอาแล้ว
I have
แล้วไปเป็นกูอ่ะไอ้เหี้ยบางก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
โอ้โห กูแตก
มาดิ
โดนเลยผม
อุ้ยเฮีย
Launching smoke.
คมคม
บีนะ
Molly. Smoke's down.
ไปครับ
Stim beacon here.
อ่า
Fully smoked. Out of charges.
เฮ้ยมันเหมือนกลับเลยว่ะ
Down you go.
ไอ้เฮียฟินิกซ์ไอ้สัตว์
มีตัวดักข้างหน้าระวังด้วย
One enemy remaining.
อ้าวไปนู่นหมดแล้ว
กินหลากหลาย
เฮ้ยไม่ได้ซื้อปืนเลย
Smoke's down. Spike drop.
I got spike.
Enter มันเขียนว่าถึงด้วย
เฮียเกือบโดนเด็กสตัน
Fire's out.
อ๋อชิปอ๋อ
Out of charges.
Spike planted.
อยู่เนี่ยหน้าประตูไปจับ <laughs> ทำไมกูตายอ่ะ
ฐานเราตัวหนึ่งนะ behind เราอ่ะ behind you
เฮ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตก
One enemy remaining.
ขอบคุณนะ
นายมาก็ดีนะเพื่อน
แล้วเขาไปไม่กลับเลยดิโอเมนอะ
ใจมาก
Launching smoke. Stim beacon down.
เอมีสองตัว
Up and away.
ไปเลยก็ดูนะ
เดี๋ยวเพื่อน
Smoke's down.
ไอ้เฮียแม่งอยู่ฝั่งซ้ายแต่นรก
Who trained you? Molly.
One enemy remaining.
ฐานมันตัว
อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid
Not one left standing.
ไอ้เหี้ยยิง
สุดท้ายกระเด็นเข้าหัว
ได้ไงอ่ะ
ยิงตีนเฉย
มุมนี้วัดองศาด้วยตัวเอง
Revealing area.
Launching smoke. Stim beacon down.
เฮ้ยมีนะใกล้
อ่ะ เรียกได้จ็อบ
ๆต้นแอบเอออยู่ซ้ายอะ
One enemy remaining.
เลือดมึงสู้เขาไม่ได้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
Standing.
อยู่ในซ้ายในซ้ายสวย
เดโดเลือดสามวะ
เออมันเห็นมันเห็นมันเห็นแล้ว
ใจเด็ดกู
ปั่น
Launching smoke. Stim beacon here.
ไอ้เหี้ย
Spike down B.
ช่วยด้วยแต่
โดเลยโดปืนเลย
เว้ย
ไปลูกพ่อ
Molly. Smoke's down.
เอาละเล่นเลยกูนั่งละ
เฮ้ยนิสัยเสียเปลี่ยนแม็กเอกกับกู หลังมาจ้า
ไอ้เหี้ย
Player standing.
มัวจะสับไอ้สับ
One enemy remaining.
ตัวเดียวอยู่ตรงไอ้บังอะศพไอ้บัง
ไม่บัง
เออ
Fully smoked.
ไปแล้วโจ้
เฮ้ย
เดินไปแล้วเนี่ย
Open up the sky. Stim beacon here.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยิงไป116อ่ะในซ้ายอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
Fully smoked. Stim beacon down.
โอ้ยเหี้ยไม่ถึง
เหี้ยฮอกไอฮอกไอฝึกหัด
เหี้ยเหี้ยอะไร
ออกไปครับ
อ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
ในสโมก78
Fully smoked. Stim beacon down.
ตอนมีมังกรมึงตายเมื่อไหร่ของกู
ฉันเปิดได้ปะ
สองคนนะ ตรงเนี้ยตรงสโมกสองคน เดี๋ยว mark ให้ถ้ามันแก้
เดี๋ยวละ
One enemy remaining.
ซ้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาชาร์จ โดนเฉย
Fully smoked. Stim beacon here.
เฮียฟินิก
ได้กัดไปเต่า
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ข้างบน
ระเบิดอยู่เองนะจ๊อบ
โอเค
โอ๊ยโดนแฟด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้า
ไอ้ หลัง ที่ว่าหลังนู้น
หลังนู้นก็มี
One enemy remaining.
หาเรือหลังนู้นเรือหลังนู้นนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวย
Attackers win.
I'm not tired. Are you?
GG มันคืออะไรวะ
You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change.